นาทีประวัติศาสตร์ สองผู้ยิ่งใหญ่ บิ๊กตู่และทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊ง ทักทายกันขณะร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพมารดา นายกเศรษฐา
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องมือสร้างอาชีพ ประกอบไปด้วยเครื่องครัวเตาแก๊ส เตาอบเตาปิ้งย่าง หม้อก๋วยเตี๋ยว ตู้กระจก เตาสเต็กมืออาชีพ ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน และอุปกรณ์ร้านค้า โต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้า เต็นท์ตลาดนัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแบบครบวงจร พร้อมให้บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนสินค้าเพื่อเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่คุณต้องการได้ทันที เพียงบัตรประชาชนใบเดียวที่ร้านมายอง ใกล้บ้านคุณ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ องคมนตรีร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพมารดา นายเศรษฐา เดินทักทายทักษิณและก็แพทองธารชินวัตร โดยทั้งคู่ทักทายบิ๊กตู่กลับขณะครม.สสเพื่อไทยนักธุรกิจร่วมแสดงความเสียใจครับ วันที่ หก สิงหาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ นางชดช้อยทวีสินมารดานายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยบรรยากาศที่วัดเทพศิรินทราวาสวรวิหาร ซึ่งบรรยากาศตลอดช่วงบ่ายนั้นมีบรรดานักการเมืองบุคคลสำคัญต่างร่วมแสดงความอาลัยนะครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีพร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยา เดินทางมาร่วมพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพเช่นเดียวกับ นายทักษิณชินวัตรที่เดินทางมาพร้อมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวครับ โดยภายหลังที่มาถึงนะครับ ทักษิณและพลเอกประยุทธ์ได้เข้าไปนั่งในศาลาเพื่อร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ครั้งนี้มีช่วงจังหวะหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้เดินเข้าไปทักทายนายทักษิณโดยได้ยกมือไหว้ นายทักษิณได้เดินเข้ามาหาพลเอกประยุทธ์และยกมือไหว้กลับและทั้งสองได้ยืนพูดคุยกันพักหนึ่งก่อนที่จะเดินทางแยกไปนั่งที่เก้าอี้เช่นเดียวกับนางสาวแพทองธารนะครับ ได้เดินเข้าไปยกมือไหว้สวัสดีพลเอกประยุทธ์ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ได้ทักทายนางสาวแพทองธารกลับเช่นกันครับซึ่งบรรยากาศในงานพระราชทานเพลิงศพวันนี้มีคณะรัฐมนตรีล้วนแต่เป็นที่คุ้นเคยในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ บรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความ เศร้าโศกนะครับ แต่ว่าก็มี ความปลองดองเป็นบรรยากาศรายรอบที่ทั้งสองนั้นได้ทักทายกันนะครับสำหรับบรรยากาศก็จะส่งผลดีต่อประเทศชาตินะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ของร้านมายองให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ นะครับ ข่าวสารการเมืองเรื่องใกล้ตัวเมื่อการเมืองอยู่รอบตัวคุณโดยร้านมายองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ